โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตามของ TikTok นะครับโดยเว็บไซต์ของ LIKE นะ เว็บไซต์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ในคอมไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ ขั้นตอนแรกให้ไปที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะ แล้วก็ กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะ แล้วกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เพื่อสมัครสมาชิกนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย หลังจากเข้ามาหน้าเว็บไซต์แล้วให้ไปที่หมวดหมู่ตรงนี้นะ เลือกบริการที่เราต้องการปั๊มนะครับ Facebook IG TikTok YouTube นะ สามารถเลือกปั๊มบริการต่างๆได้นะครับ มีให้เลือกเยอะนะ ผมจะเป็น TikTok นะ แล้วก็เลือกบริการเป็นผู้ติดตามของ TikTok นะครับ ตัวนี้ ลิงก์จะเอาลิงก์มาที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนมานะ แล้วก็มาในส่วนมาใส่ในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นปริมาณผู้ติดตามครับ ผมจะ test สัก100ผู้ติดตามนะ100ผู้ติดตามก็ค่าบริการ31 บาทนะครับ ถูกมากนะ แล้วก็กดสั่งซื้อเลย ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ให้ดูรหัสตรงนี้ไว้นะ 2026 นะครับ แล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อเพื่อเช็คสถานะได้เลยนะครับ นี่นะ 2026 นะครับ รอดำเนินการอยู่ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเติมเงิน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินนะ คลิกมาที่เติมเงินตรงนี้ แล้วก็เลือกช่องทาง3ช่องทางให้เติมเงินนะครับ สแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็ซองอั่งเปานะครับ ใช้ สะดวกเติมช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดของเว็บไซต์สามารถเช็คเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดทุกบริการได้นะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ ติดต่อแอดมินพวกยอดไม่ขึ้นอะไรเติมเงินไม่เข้าสามารถแจ้งแอดมินได้24 ชั่วโมงนะ นี่จะผมจะรีสักรอบ ผู้ติดตามก็ขึ้นแล้วนะ นี่นะแป๊บเดียว 16 วิที่แล้วนะครับ นี่นะ เดี๋ยวมันจะทยอยขึ้นจน ครบที่เราปั๊มไปนะครับ สำหรับใครที่สนใจปั๊มผู้ติดตามของ TikTok นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของทางเอไว้ในคอมเมนต์ให้นะ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ